พ่อมาเหอะคุณแม่รออยู่ทำไมไม่มาสักที พ่อไม่กลับกันบ้านไม่เสร็จหนูถูกตีนะคะ ทำอะไรไวๆแม่คงจะดีใจ รักพ่อนาดู ก็ตังก็ยังมีอย่าทำในโอที หนูรอพ่ออยู่พ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอดพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่า
แม่บอกไม่ต้องเข้ามานะปิดประตูแล้วนะแม่บอกว่าอย่างนี้แหละ แม่บอกไม่เข้ามาเอ้ยเข้ามาสิพ่อพ่อบอกเอาปิดประตูแล้วเอาเข้ามาเอาไม่ได้เข้ามาเลยนะ
เล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด พ่อมาทันแม่ยอมให้กอด